เขามายืนอยู่ตรงปลายเตียง เขาร้องไห้ไม่หยุดเลย
บางอย่างวิทยาศาสตร์มันก็อธิบายไม่ได้นะคะ
บางคำสาปมันบ่ได้ต้องการให้หยุด แต่อยากให้เข้าใจ
ให้ก่อนจะจากกัน ฝากเอาไว้ในกายเธอ
ไข้ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปหาหมอนะ
พี่ข้าวหนูฝันเห็นผู้หญิงคนนึงเขามายืนอยู่ตรงปลายเตียง เขาร้องไห้ไม่หยุดเลย
คิดมากนะแค่ฝันร้ายเฉยๆเอง พักผ่อนต่อนะ
แต่ว่าเขาเรียกชื่อหนูได้ด้วยนะ
คุณหมอจ๊ะ น้องฉันอาการเป็นยังไงบ้างเหรอจ๊ะ
ผลเลือดปกติไม่พบเชื้อแล้วก็ความผิดปกติอะไรเลยค่ะ
แต่น้องฉันซูบผอมลงทุกวัน คุณหมอจะบอกว่าน้องฉันไม่เป็นอะไรเลยเหรอจ๊ะ
บางอย่างวิทยาศาสตร์มันก็อธิบายไม่ได้นะคะ แต่ถ้าญาติคนไข้ไม่สบายใจ หมอจะให้ยาไปกินไว้ก่อน และสังเกตอาการดูนะคะ
หนูบอกแล้วว่าเขาไม่อยากให้หนูไปไหน
เฮ้ย ทำไมไม่ติดสักที
พวกเอ็งมาที่นี่มีเรื่องไรกันหรือ
ฉันมาหาพ่อครูนะจ๊ะ น้องฉันอ่ะมันป่วยไม่ทราบสาเหตุ
สูมาหากูสูพากันเป็นหยัง
ฉันอยากให้พ่อครูช่วยดูน้องฉันหน่อยค่ะ มันป่วยนอนซมมาหลายวัน ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ก็เลยอยากให้พ่อครูช่วยน้อง
เด็กผู้นี้มันมีเงาแม่ยิงเกาะอยู่ทางหลัง
เงาอะไรกัน พ่อครูช่วยได้ไหมจ๊ะ
ไสมึงเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็เดมือมา นี่คือสิแม่นคำสาปจากรุ่นทวด เด็กน้อยที่ชื่อยายไหม มันถูกสาปเพราะแย่งความรัก คำสาปนั้นสิสืบในสายเลือดแม่หญิงซุคน
เขามาหาหนูทุกคืน เขาบอกว่าขอโทษ หนูได้ยินชัดเลยจ้ะ
อย่าตอบรับเด็ดขาด คันมึงตอบรับ คำสาปมันสิตื่นขึ้นอีกเทื่อ
แล้วเราจะทำยังไงเหรอคะ เราจะหยุดคำสาปนั้นได้ยังไง
บางคำสาปมันบ่ได้ต้องการให้หยุด แต่อยากให้เข้าใจ กูสิให้ข้าวสารเสกพวกมึงไป พวกมึงเอาไว้ใต้หมอน มันสิช่วยมึงได้ ข้าวสารเสกนี่กูมีอยู่ถุงสุดท้ายแล้ว พวกมึงเก็บรักษาไว้ให้ดีดี
ติดอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงตาสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมาในช่วง
คุณคือยายไหมใช่ไหม
คุณไม่อยากให้ใครทุกข์ไปกับคุณใช่ไหม หนูเข้าใจแล้ว หนูให้อภัยคุณนะ
กูรอคำนี้มานานแล้ว
มอบให้ก่อนจะจากกัน ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไออุ่น นำไอละมุนไปจากฉัน เพราะมันจะคอยติดตาม ไปกับตัวเธอนั้น นานเท่านานที่เธอไกล พรุ่งนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนเป็นเช่นไร พรุ่งนี้ ความรักของเราไม่เปลี่ยนไป ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคน